มันเบาไปป่ะ แล้วว่ามันเบาไปป่ะโอ้โหฝั่งนี้ไม่หยุดเลยนะ เอาขอเสียงกรี๊ดหน่อยครับ เราจะไม่พูดจนกว่าคุณจะหยุดนะฮะเราจะดู <laughs> ว่าคุณจะกินได้นานเท่าไหร่ แล้ว ก่อนอื่นให้ทั้งสามท่านครับทักทายนะครับแฟนคลับที่อยู่ในที่แห่งนี้รวมถึงที่ชมผ่านไลฟ์สดนิดนึงฮะ เอาใครก่อนดีอาบาสก่อนก็ได้ฮะ
ครับสวัสดีครับผมบาส SB5 ครับผมขอบคุณครับ
ท่านที่สอง
สวัสดีครับคิมมอน SP5 ครับผม
สวัสดีครับผมคอปเตอร์ BKC ครับ
อะไรนะ
ก็ BKC ก็ผิดตรงไหนอะ
เอาพี่การ ก่อนอื่นเลยนะครับพี่ขออนุญาตสัมภาษณ์นิดนึงนะครับก็คือได้ข่าวว่าเรานี่ ได้รับเกียรตินะครับก็คือในการมาร่วมงานในวันนี้ถูกต้องไหมรู้สึกยังไงบ้างรู้สึกยังไงบ้างที่ได้เปรียบได้เป็นส่วนหนึ่งของการของในวันนี้ครับ
ครับ คือจริงๆเราดีใจอยู่แล้วครับแต่ว่าสำหรับเซ็นทรัลพระราม2เนี่ยจริงๆผมค่อนข้างคุ้นเคยนะเพราะบ้านผมอยู่แถวนี้พอดี
จริงเหรอ มาประจำเลย
ใช่ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวบ้านพี่คิมอยู่พระประแดงไม่ใช่เหรอ
ก็พระประแดงอ่ะถ้าห้างสรรพสินค้าที่ใหญ่ที่สุดก็คือเซ็นทรัลพระราม2นี่แหละ อันนี้คือความจริงครับความจริง เพราะงั้นเวลาจะจับจ่ายใช้สอยก็ต้องมาที่นี่
อ๋อต้องมาที่นี่เลยใช่ไหมฮะอย่างที่บอกเดี๋ยวเราค่อยมาถามกันความเป็นไปเป็นมานะครับว่าอยู่แถวนี้นะหรือว่าประทับใจอะไรต่างๆนะครับได้ข่าวมาว่าคุณสามคนเนี่ยได้เตรียมโชว์สุดพิเศษมาด้วยใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่ครับ ใช่ครับสำหรับการเปลี่ยนแปลงโฉมใหม่ของที่นี่เลย
นี่
ครับ
อยากพี่ขอถามนิดนึงนี่ระดับ world class เลยไหม
ใช่ใช่
อันนี้ใช่เลยเหรอ
ว่าโชว์ระดับ world class เลยเหรอ
world class เลยไหมอันนี้พี่พูดกดดันเลยนะ
เดี๋ยวจะมีการโรยตัวมาจากข้างบนอะไรครับพี่
ข้างบนด้วยแล้วก็ตีลังกา
มาร้องเพลงสร้างความสนุกสนานดีกว่า
ร้องเพลงสร้างความสนุกสนานครับผมเชื่อว่าทุกคนพร้อมนะทุกคนพร้อมแล้วหรือยัง พร้อมไหม ถ้าพร้อมแล้วนะครับขอเสียง